มายกปลานำกันพี่น้องมื้อนี้ ค่ำแล้วล่ะมื้อนี้ สิ 5 โมงแล้วพี่น้อง มาลุ้นนำกันปลาสิถืกบ่จ้า เอา ยกเขายก เอา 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 เอาแต่แม่ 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 โอ้ย ถืกอยู่บ่ถืกหลายพี่น้องบาดนี้ ลุ้นต่อนะจ้า สิค่ำแล้วมันสิบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่ง ลุ้นไปนำกันยาวๆ เลยจ้า พุ้นน่ะเต้นแล้ว เต้นอยู่ทางปลายไม้ แต่ว่าทันได้มาฮอดสะดุ้งดอกละวะ ข้างเครื่อง เอายกเฒ่ายก มันสิบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่ง มันสิค่ำก่อน โอ้ย บาดนี้ เอา เอา โอ้ย ตัวใหญ่โดดออกซ้ำพี่น้อง บ่ทันมันดอก เอา เหลือแต่ตัวน้อยๆ ก็เอา เหลือซ้ำนั่นล่ะจ้า ลุ้นบาดหน้า ว่าพ่อใหญ่มูลสิยกทันปลาบ่ ค่ำมาปลาคือโดดดีแท้พี่น้อง พุ้น เลาะปลายไม้พุ้นพี่น้อง มันบ่อนอยู่ทางพี้ ปลามันบ่ไปหาสะดุ้งกัน เอ้า พุ้นน่ะ เห็นบ่ บ่อนอยู่เลาะตีนป่าพุ้น เอามาลุ้นต่อพี่น้อง ยามค่ำนี่ตั๋วเพิ่นว่าปลาถืก เอาลุ้นลุ้นลุ้น เอา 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 โดดอยู่ตั๋วละพี่น้อง ยามค่ำก็ได้ เอา หมานอยู่จ้า หมานอยู่ โดดดีว่าซั่น เทื่อละสามสี่ตัวพี่น้อง เอา หมานอยู่จ้า มื้อนี้หมาน บรรยากาศรอบข้างพี่น้อง ค่ำแล้ว มื้อนี้ค่ำแล้ว มื้อนี้ค่ำแล้ว ให้มันหมาน บาดนี้สิเป็นบาดสุดท้ายแล้วพี่น้อง สิกลับแล้วจ้า มันค่ำแล้วจ้า ย่านนั่นพี่น้องบ่เห็นหุ่งเบิ่งดอก ก็ได้สิเป็นคลิปสุดท้ายเนาะจ้า เอายกเท้ายก สวดบ่ สวดบ่ สวด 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 เอ้ย บาดนี้ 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 บาดนี้ก็ถืกคือกันพี่น้อง บาดนี้ก็ถืกคือกัน
หลายบาด
เออ ถืกหลายกว่าหมู่บาดนี้ เอา มันหมาน คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วจ้า เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาอีกพี่น้อง สิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่อีก สิมาคือเก่าล่ะ ยายกุลยามแล้วพี่น้อง อันนี้เด้อจ้า